ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมวิทย์จากช่อง Win to Go วันนี้ช่วงรายการอยากหรือเดาบวกแนะนำกับหนึ่งในการ์ตูนที่ผมมีโอกาสได้ดูเกี่ยวกับพากย์ไทยของการ์ตูนเรื่องนี้สักทีเพราะจริงแล้วการ์ตูนเรื่องนี้มีพากย์ไทยนานและแต่ว่าผมเพิ่งมีเวลาและดูและผมดูแล้วผมประทับใจมากๆจนผมจะมาทำในคลิปนี้ครับแต่ก่อนอื่นก่อนใดที่เข้าถึงเนื้อหาที่ผมจะมาพูดในช่วงรายการอยากรีบเล่าบทแนะนำวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Win to Go ด้วยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้ช่วงรายการอยากรีบเล่าบทแนะนำของเรื่องโคมิซังวะโคมุโชเดสหรือโฉมงามพูดไม่เก่งขอบผมเพื่อไม่เต็มเต็งนะครับซึ่งมันมีพากย์ไทยแล้วด้วยซึ่งผมได้มีโอกาสได้ดูและหลายคนที่เคยดูในช่องผมแล้วผมทำคลิปในช่วงรายการแนะนำของเรื่องโคมิซังวะโคมุโชเดสหรือโฉมงามพูดไม่เก่งในขอผมเพื่อไม่เต็มเต็งในช่วงรายการแนะนำไปแล้วรายละเอียดต่างๆหรือเกี่ยวกับซีโอความสนุกของการ์ตูนมีอะไรบ้างหรือเนื้อหาหรือเรื่องย่อเป็นยังไงผมก็ขอให้ผู้ชมไปดูในคลิปนั้นนะครับบอกเลยคลิปนั้นก็สนุกมากๆนะครับแล้วก็เป็นคลิปที่ผมอยากให้ทุกคนไปดูและเป็นหนึ่งในคลิปที่ผมอยากให้ใครดูทั้งคลิปอยากได้เล่าและบทแนะนำของผมแล้วก็แนะนำเลยว่าไปดูการ์ตูนเรื่องนี้เถอะครับการ์ตูนเรื่องนี้มันดีจริงๆมันดียังไงเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงพากย์ไทยของเรื่องโคมิซังวะโคมุโชเดสหรือโฉมงามพูดไม่เก่งขอผอมเพื่อไม่เต็มเต็งให้ฟังนะครับความดีงามของเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งขอผอมเพื่อไม่เต็มเต็งในรูปแบบพากย์ไทยนั้นความสนุกของมันก็คือการที่การ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นการ์ตูนที่ถูกโลกของการพากย์ไทยอย่างมากๆคำว่าถูกโลกก็คือถ้าใครดูการ์ตูนในแบบช่อง 9 ช่อง 9การ์ตูนสมัยก่อนหรือการ์ตูนต่างๆที่เป็นในสมัยเด็กของเราการ์ตูนเรื่องโคมิซังวะโคมุโชเดสหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็น love comedy slow life และเป็นการ์ตูนตลกซึ่งความตลกของการ์ตูนเรื่องนี้อยู่ในระดับที่ว่าบ้าถึงกาวได้เลยซึ่งมันเป็นการ์ตูนที่มันใช้ความสามารถของนักพากย์สูงมากและเป็นการ์ตูนที่เหมาะกับการเป็นนักพากย์ไทยมากๆเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้มีมุกต่างๆที่บอกเลยว่ามันต้องใช้คนแปลที่ดีและก็ skill การพากย์ที่ดีบวกผสมเข้าไปนั่นทำให้การ์ตูนเรื่องโคมิซังวะโคมุโชเดสหรือโฉมงามพูดไม่เก่งของเพื่อนไม่เต็มเต็งในรูปแบบพากย์ไทยนั้นมันออกมาสนุกมากๆมุกต่างๆผมรู้สึกได้เลยว่าโอ้โหคนพากย์ก็คงสนุกกับการพากย์ไปด้วยผมรู้สึกว่าถ้าบางตัวละครบอกเลยว่าพากย์ได้ดีมากๆอย่างพี่แพรที่พากย์นาจิมิจังซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหตัวละครตัวนี้โคตรปั่นและพากย์ยากมากแต่ผมบอกได้เต็มปากเลยว่านาจิมิที่พากย์ด้วยพี่แพรเนี่ยพากย์ได้ดีมากๆพากย์โคตรตลกโคตรฮาโคตรเข้ากับตัวละครที่เป็นนาจิมิมากๆผมบอกเลยว่าเหมือนกับเสียงญี่ปุ่นเลยมีความปั่นมีความตลกมีความบ้าบอเหมือนกันแต่เป็นในรูปแบบพากย์ไทยและตัวละครต่างๆทั้งทาโนะคุงและตัวละครคุณโคมิซังที่ทั้งสองคนพากย์ไปก็พากย์ได้ดีมากๆพากย์ได้แบบโอ้โหแต่ละตัวทั้งน่ารักน่าเอ็นดูคือต้องบอกก่อนนะครับว่าในเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งกับหวอมเพื่อนไม่เต็มเต็งเนี่ยความที่ผมชอบในเรื่องราวเรื่องนี้มากๆเพราะว่าความน่าเอ็นดูหรือความเข้ากันของคุณโคมิชิซังและก็เพื่อนๆแต่ละคนหรือแม้แต่โคมิชิซังกับทาโนะคุงที่มันเข้ากันเรื่ รื่อยๆและมันน่าเอ็นดูมากความน่าเอ็นดูในของ2ตัวละครเนี่ยทั้งฮาโนะคุงและคุณโคมิชิซังเนี่ยมันอยู่ในระดับเดียวกันที่ผมให้อยู่ใน tier เหมือนคุณคิดว่าซังกับโกโจคุงที่เหมือนกันที่เป็น2คู่คู่ขนานที่ความน่าเอ็นดูแบบเห็น2คนเนี่ยเฮ้ยอยู่ด้วยกันแล้วโคตรมีความสุขโคตรน่ารักกันเลยมันเกื้อกูลซึ่งกันและกันทั้งสองฝั่งก็คือถ้าเป็นในของฮาโนะคุงกับคุณโคมิชิซังเนี่ยเขาก็จะพยายามช่วยในหลายสิ่งหลายอย่างที่ในเรื่องราวแล้วมันน่ารักแล้วมันดูน่าเอ็นดูมากๆอยู่แล้วอ่ะในเรื่องราวและพอเป็นพากย์ไทยก็มันยิ่งน่าเอ็นดูเพราะว่าความตลกบ้าบอในเรื่องราวเนี่ยมันยิ่งทำให้มันน่าเอ็นดูมากขึ้นแล้วนักพากย์แต่ละคนที่พากย์ตัวละครต่างๆในเรื่องราวเนี่ยผมบอกเลยว่าพากย์ได้ดีมากๆพากย์ได้โคตรตลกดูไปยิ้มไปมีความสุขเลยผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นพากย์ไทยหรือซับไทยก็ทำได้ดีมากแบบที่ผมบอกไปว่าความน่าเอ็นดูก็เหมือนที่ผมพูดก็คือฮาโนะคุงและก็คุณโคมิชิซังเนี่ยมันน่าเอ็นดูเหมือนกับมารินและก็โกโจคุงที่มีความน่าเอ็นดูน่าทะนุถนอมกันทั้งคู่มันเป็นการ์ตูนที่ใกล้ๆกันคือมันเป็นการ์ตูน slow life ชีวิตประจำวันและมีความตลกคือถ้าเป็นในเรื่องหนุ่มจะพากย์กับสาวคอสเพย์เนี่ยเรื่องนั้นมีความตลกในระดับหนึ่งคือตลกไม่ตลกมีแบบอมยิ้มยิ้มแบบไม่ได้แบบขำกาแต่ว่าเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งเนี่ยบอกเลยว่าโหมีหลายช่วงที่ผมก็ฮากากมากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากตัวละครตัวนี้ <laughs> ก็คือตัวละครที่มีชื่อว่านาจิมิซังนั่นเองคือบอกเลยว่าพี่แพรพากย์ได้ตัวนี้ได้เข้าอารมณ์มาเลยโคตรตลกจริงๆยอมรับเลยผมยอมรับเลยว่าตอนผมดูครั้งแรกเนี่ยคือถ้าเป็นตัวละครเอกเนี่ยทาคาโนะคุงแล้วก็คุณคุมิชิซังเนี่ยอาจจะมีช่วงแรกที่ผมยังไม่ชินในเนื้อเสียงบ้างแต่ว่าพอมาตอนไปเรื่อยก็เริ่มชินแต่ว่าคนคนหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าเฮ้ยพอตัวละครนี้เปิดมาแล้วมันโหรับบทหนักมากๆนะในเรื่องราวแต่ว่าพอเขาเปล่งเสียงออกมาเนี่ยมันทำได้ดีมากนะคือตัวละครนาจิมิเนี่ยบอกเลยว่าทำได้ดีมากๆของพี่แพรบอกเลยว่าสนุกมากๆในการดูการ์ตูนเรื่องนี้จนผมต้องมาทำในคลิปแนะนำเรื่องนี้บอกเลยว่ายังมีอีกตัวละครมากมายที่พากย์ได้ดีมากและสนุกมากจนผมอยากทำในคลิปอย่ารีบเล่าบวแนะนำอันนี้และอยากให้คนดูพากย์ไทยจริงทุกตัวละครพากย์ได้ดีมากๆสนุกมากๆถ้าคุณต้องการการ์ตูนที่มีความตลกสนุกสนานไม่ต้องคิดอะไรมากดูไปสนุกไปและมีความสุขในทุกตอนและบอกเลยว่าเหมือนที่ผมดูในเวอร์ชันก่อนนั้นในรูปแบบซับไทยผมบอกเลยว่าโอ้โหเวลามันผ่านไปไวมากและทำให้ผมอยากดูซ้ำอยากดูซ้ำอยากดูซ้ำและการ์ตูนเรื่องนี้ก็เหมือนกันพอมาในรูปแบบพากย์ไทยเนี่ยคือผมมาดูการ์ตูนเรื่องนี้เอาจริงๆคือในก่อนที่จะมีพากย์ไทยเนี่ยผมดูซ้ำไม่ต่ำกว่า 5-6 รอบแล้วแต่ผมกลัวว่าเอ้ยเราไม่สนุกเท่าเดิมหรือเปล่าแต่พอผมได้ดูพากย์ไทยปุ๊บเฮ้ยมันยังสนุกเท่าเดิมและทำให้ผมอยากจะดูต่อไปเรื่อยๆมันกลายเป็นว่าการ์ตูนเนี่ยเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ผมอาจจะเป็นการ์ตูนว่างๆและมาดูซ้ำบ่อยๆก็เป็นไปได้เลยนะครับกับการ์ตูนนี้การ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนเรื่องนึงที่ผมแนะนำและบอกได้เลยว่าการ์ตูนนี้มันคลายเครียดกับผู้ชมได้อย่างมากๆอย่างแน่นอนเลยไม่อยากให้คนพลาดนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือโฉมงามพูดไม่เก่งก็พอเพื่อไม่เต็มเต็งนั้นก็จะมีซีซั่นที่2ที่จะมาใน 6 เมษายนนี้สามารถรอติดตามชมกันได้เลยบอกเลยว่าสนุกอย่างแน่นอนไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดูเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งก็พอเพื่อไม่เต็มเต็งแบบทุ กลิขสิทธิ์ก็สามารถดูได้ผ่านทาง Netflix นะครับเพราะมันคือ original ของ Netflix นะครับและก็ถ้าใครอยากซื้อแบบรูปเล่มของเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งก็ผอมเพื่อไม่เต็มเต็งก็สามารถซื้อได้ผ่านทางลักพิมพ์นะครับก็ขอบอกทางรับพิมพ์ด้วยนะครับว่าขอให้ออกได้มาเยอะๆนะครับเพราะการ์ตูนเรื่องนี้ดีจริงๆมาเลยไม่อยากให้คนพลาดและอยากให้คนรับรู้ถึงความสนุกของการ์ตูนเรื่องนี้เพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันดีและน่ารักมากๆมัน healing หัวใจของผู้คนได้อย่างแน่นอนนะครับในรูปแบบแอนิเมชันดีอย่างนี้รูปแบบมังงะผมก็อ่านจนผมต้องไปซื้อของนอกไปแล้วบอกเลยว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะครับเลยอย่าทำให้ทางลิขสิทธิ์ของบ้านเราของรักพิมพ์ก็ผลิตเรื่องนี้ออกมาเยอะๆนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับช่วงรายการอยากเรื่องเล่าบัวแนะนำของเรื่อง Komisanwakomyushoudesu หรือโฉมงามพูดไม่เก่งกบผมเพื่อไม่เต็มเต็งนะครับในช่วงรายการอยากที่เราบัวแนะนำนะครับถ้าใครอยากติดตามข่าวสารหนังเพลงเกมและการ์ตูนก็สามารถติดตามได้ผ่านทางเพจโอตาคุแก๊งเซอร์ไทยแลนด์นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้กับในช่วงรายการอยากเล่าบัวแนะนำของเรื่อง Komisanwakomyushoudesu หรือผมมาพูดไม่เก่งก็พอเพื่อไม่เต็มเต็งนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบพากย์ไทยในเรื่องนี้ในตรงจุดไหนบ้างและชอบในตัวละครไหนบ้างของในเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งขอพร้อมเพื่อไม่เต็มเต็งก็สามารถพิมพ์ได้ในใต้คอมเมนต์นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้และจุดๆนี้ขอบคุณและบายครับ